นี่เหย่เฉินเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่านี่ได้ยินข้าหรือเปล่าเอ้ย หนักจังเลยแฮะ ฮะหา เอ้ยเฮ้ย เอ้ยเจ็บชะมัด <laughs> เอ้ยเจ้าเด็กน้อยเอ๋ยหยุดสู้อย่างไร้ประโยชน์สักทีตอนนี้เจ้ายอมจำนนและมอบไฟที่แท้จริงมาให้ข้าซะโดยดีซะเถอะและข้าจะส่งพวกเจ้าไปอย่างปลอดภัยดีไหมล่ะฮะเจ้าต้องการไฟที่แท้จริงของข้าใช่ไหมโอ้แน่นอนข้าต้องการมากเลยส่งมาซะสิ งั้นก็รับมันไป อาชืบ <laughs> เอ้ยไฟที่แท้จริงเป็นของข้าแล้ว <laughs> สุดยอดสุดยอดจริงๆ <laughs> เฉย <laughs> เจ้าฝันไปเสียเถอะตาแก่ <laughs> เฮ้ยเจ้าเด็กเมื่อวานซืนเจ้าเด็กสารเลวเอ้ยเจ้ากล้าหลอกข้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเจ้าเฒ่าหัวงอกเอ้ยอยากจะขโมยไฟของข้าแต่เจ้ายังแยกไฟที่แท้จริงไม่ออกด้วยซ้ำไม่ใช่หรือยังไง แบลแบลแบลไปแล้วนะ ถ้าต้องการไฟที่แท้จริงของข้าล่ะ ก็มาเอาชนะข้าให้ได้ซะก่อนสิมาเลยมาเลย <laughs> เฮ้ยรอข้าได้เลยข้าจะทำให้เจ้าทุกข์ซะยิ่งกว่าตายและจะไม่มีความเมตตาจากข้าอีกเฮ้ย นี่เหย่เฉิน นี่ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วที่เจ้าช่วยข้าถ้าเจ้าไม่ยื่นมือมาช่วยข้าครั้งแล้วครั้งเล่าข้าเกรงว่าข้าคงต้องตายไปแล้ว เฮ้ยจะมัวมาร้องไห้เป็นเด็กๆไม่ได้เจ้าเสียสละชีวิตเมื่อใช้ไฟแท้จริงเบี่ยงเบนความสนใจของมันไปข้ากลับทำอะไรไม่ได้เลย ดาบจงออกมาซะ ลุงสามท่านลุงสามพวกท่านอยู่ที่ไหนกันแล้วนะ เออ <laughs> ไม่คิดเลยว่าจู่ๆเวลาตายของข้า ก็ใกล้เข้ามาถึงแล้ว ไม่คิดเลย เอ้ยจมไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ไม่ใช่ว่าเจ้าคิดจะหนีรอดไปให้ได้หรอกเหรอฮะ <laughs> เฮ้ยต่อให้เจ้าฆ่าข้าได้ไฟที่แท้จริงเจ้าก็ไม่วันได้มันไปหรอก ตายอย่างนั้นเหรอคิดเลยว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าตายโดยง่ายได้นะฮะ ข้าจะทำให้เจ้าแย่ซะยิ่งกว่าตายจนเจ้าต้องอ้อนวอนมอบไฟที่แท้จริงให้กับข้า เฮ้ย ยอมอ้อนวอนอย่างนั้นเหรอ ข้ายอมตายซะดีกว่าอ้อนวอนเจ้า เฮ้ สายเลือดปีศาจอย่างนั้นเหรอมันมีสายเลือดปีศาจอยู่ในตัวจริงๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย <laughs> ไฟที่แท้จริงสายเลือดปีศาจข้าได้ของดีจริงๆ <laughs> เมื่อเทียบกับสิ่งที่ข้าจะได้จากเจ้าแล้วยากลืนแก่นแท้โลหิตก็นับว่าเป็นของง่อยจอกจ๋อยไปเลย <laughs> เฮ้ยตายซะ แกรนหาที่ตายเองนะเจ้าหนู เฮ้ยรับมันไป ช่างทรงพลังอะไรเช่นนี้ยิ่งเจ้าแสดงความแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไรข้าก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น <laughs> หมัดแปดว่างเปล่า <laughs> ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมไหนให้ข้าขอดูหน่อยสิว่าเจ้ายังมีอะไรดีๆเหลืออีกบ้าง เอ้ยข้าลงมือหนักไปอย่างนั้นเหรอ อ๋อนี่มัน อะไรกัน ตาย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  เฮ้ย เฮ้ยนำมาให้ข้าซะ เออ เออ เอ้ย เอ้ย คราวนี้เกรงว่าข้าต้องล้มจริงๆซะแล้วล่ะ เออ เอ้ย โอ้นั่นมัน สายฟ้าสายฟ้าสวรรค์โชคดีจริงๆทำไมข้าถึงได้โชคดีขนาดนี้ยังมีสายฟ้าแห่งสวงสวรรค์อยู่อีกอย่างนั้นเหรอ <laughs> เจ้าเนี่ยมันของ rare item เสียจริงๆ <laughs> นี่มันสายฟ้าสวรรค์กับไฟแท้จริง มันสามารถหลอมรวมเข้ากันได้อย่างนั้นเหรอ สายฟ้ากับไฟหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างนั้นเหรอทะเลโลหิตจงออกมา <laughs> ไปเลย เอ้ยแย่แล้ว ลุงสามลุงสาม ลุงสาม
เอ้ยยูเอออย่างนั้นเหรอ
เร็วๆเข้าเร็วๆเข้ารีบหน่อย
เอ้ยอะไรนะค่อยๆพูดจากันก่อนค่อยๆ
เย่เชิน เย่เชินเย่เชินอยู่ที่ไหนกัน เย่เชินเขาอยู่ทางทิศนั้น ทิศทางนั้น ขอบคุณมาก
นี่ยูเออหลานรักเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
ท่านลุงสามท่านลุงสาม <laughs> ท่านลุงสาม ตาแก่เหม็นเน่าน่าจะอยู่ในระดับจิตวิญญาณว่างเปล่า เขาจับข้ากับเยเชินไปเป็นวัตถุดิบหลอมยา ฐานการบ่มเพาะของเขาอย่างน้อยก็น่าจะขั้น8
ฮะอะไรนะจิตวิญญาณว่างเปล่าขั้น8เลยอย่างนั้นเหรอเจ้าสองคนหนีรอดมาจากมันได้ยังไงกัน เฮ้ยบอกมาสิ ว่าเจ้ายังเหลืออะไรอีกบ้างเจ้าหนู เฮ้ยไม่พูดไม่คุยไม่ยอมบอกข้าอย่างนั้นเหรอ ฮะช่างเถอะยังไงร่างกายของเจ้าก็ต้องเป็นของข้าอยู่ดี
เอ้ยข้าไม่มั่นใจเลยว่าจะต้านมันได้หรือเปล่า
เฮ้ยต้านไปก็เปล่าประโยชน์สุดท้ายแล้วไฟที่แท้จริงสายฟ้าสวรรค์มันจะเป็นของข้าทั้งหมด <laughs>
เอ้ย ข้าไม่เข้าใจเลย เอ้ย
ดวงตานั่นมัน เอ้ยไฟนี่มันเฮ้ยเทวีสุริยาอย่างนั้นเหรอเฮ้ย อะไรกันปิดผนึกไม่ได้อย่างนั้นเหรอนี่มันคืออะไรกันเฮ้ยคล้ายกับเทวีสุริยาในเรื่องนารุโตะเลยเฮ้ยดับก็ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย
นี่คือวิชาของผู้อาวุโสเจียงไทชูเป็นวิชาต้องห้ามของเนตรหกวังวนอมตะอย่างนั้นเหรอ ทรงพลังมากเอ้ย
วิชาต้องห้ามไม่เพียงทำลายร่างกายของศัตรูเท่านั้น นอกจากนั้นมันยังทำลายระดับพลังของศัตรูได้ด้วย แต่ในขณะที่มันแสดงความทรงพลังออกมามันก็ยังต้องจ่ายสิ่งที่มีค่ามากลงไปด้วยมันจะใช้อายุไขของผู้ใช้งานมันยังไงล่ะ
เฮ้ย ด้วยความเร็วขนาดนี้คงใช้เวลาไม่นาน ร่างกายของเขาก็คงเหลือแต่ความว่างเปล่าแล้วสินะ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือไม่เหลือแม้แต่ขี้เถ้าให้ดูนั่นเอง ถ้างั้นตอนนี้ก็คงเป็นโอกาสดี ที่จะหนีโดยเร็ว
เฮ้ยใครจะให้เจ้าไปเฮ้ย
อ๋อเฮ้ย
เกือ